เรื่องราวการพ้นจากฐานันดรศักดิ์ของท่านผู้หญิงศรีรัตน์กับอดีตเจ้าคุณพระสินีนาฏทั้งสองท่านนี้ต่างกันอย่างไร เรื่องราวของทั้งสองท่านนี้ต่างกันอย่างไร หนึ่ง ท่านผู้หญิงศรีรัตน์ไม่ได้มีความผิดใดๆแต่ท่านลาออกเองเนื่องจากญาติของท่านทำความผิดต่อราชสำนักและกฎหมายบ้านเมืองดังนั้นการที่ท่านจะได้กลับมาอีกครั้งก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายใดๆและไม่มีมลทินใดๆอีกด้วยเพราะหลังจากที่ท่านลาออกแล้วท่านก็เก็บตัวและปฏิบัติธรรมที่บ้านและบางครั้งท่านก็ไปต่างประเทศซึ่งเป็นสิทธิ์ของท่านจะพึงทำได้ สอง ส่วนความผิดของอดีตเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นร้ายแรงมากหากจะเทียบกับท่านผู้หญิงศรีรัตน์ก็คนละขั้วคนละแนวเลยย้อนหลังไปในอดีตวันที่ท่านผู้หญิงลาออกจากฐานันดรศักดิ์นั้นเป็นเพราะเหตุการณ์จากญาติของท่านดังนี้ ราชกิจจานุเบกษาประกาศเรื่องพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชขอพระราชทานกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์แล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นผู้สนองพระบรมราชโองการด้านคดีชาการหรือยูริภาคภูมิและณัฐพลหรือก๊อฟสุวดีโดนแจ้งข้อหาหนึ่งร้อยสิบสองเพิ่มอีกคดีหลังนายชาการเอาหนังสือรับรองสาม ฉบับเซ็นชื่อนายณัฐพลไปเป็นหลักฐานว่าติดภารกิจสำคัญทำให้เข้าเรียนตามกำหนดของหลักสูตรปริญญาโทนิด้าไม่ครบจนมหาวิทยาลัยยอมผ่อนผันให้เข้าสอบพนักงานสอบสวนสน.ลาดพร้าวตามไปแจ้งข้อหาถึงในคุกแล้วขณะที่โฆษกตำรวจเผยการสอบสวนคดีเครือข่ายพงษ์พัฒน์อดีตผบชก.เริ่มงวดเตรียมประชุมสรุปสำนวนส่งให้อัยการฟ้องผู้ต้องหาส่วนการพิจารณาความผิดวินัยร้ายแรงที่จะเรดำเนินการน่าจะเสร็จแล้วเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม ราชกิจจานุเบกษาฉบับทะเบียนฐานันดรประเภทขอเล่มที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดตอนที่ยี่สิบเก้าขอไข่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศเรื่องลาออกจากฐานันดรศักดิ์พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทรสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารเป็นลายลักษณ์อักษรว่าขอพระราชทานกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราช วงศ์ความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว พระราชทานพระบรมราชานุญาต ประกาศณวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นปีที่ หกสิบเก้า ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารทลายเครือข่าย พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ อดีตผบชก.และพวกพร้อมตรวจค้นทรัพย์สินจำนวนมาก แจ้งข้อหาฉกรรจ์ ทั้งแอบแฝงเบื้องสูง เรียกรับส่วยน้ำมันเถื่อน บ่อนการพนัน ไปจนถึงอุ้มทวงหนี้ ในส่วนของคดีที่สน.วัดพระยาไกร ที่กลุ่มผู้ต้องหา อุ้มผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าหนี้ ไปข่มขู่ให้ยอมลดหนี้กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท เหลือ ยี่สิบ ล้านบาท ชุดสืบสวนสามารถติดตามจับกุมผู้ต้องหามาดำเนินคดีได้เกือบหมดแล้ว เหลือนายนพพรสุภพิพัฒน์ อายุ สี่สิบสาม ปี เศรษฐีหมื่นล้าน ผู้จ้างวานที่หลบหนีไปต่างประเทศ ขณะที่พนักงานสอบสวนสน.พระโขนง ออกหมายจับผู้จ้างวานแล้วอยู่ระหว่างติดต่อเข้ามอบตัว ล่าสุดตำรวจจับกุมนางสุดาทิพย์ม่วงนวล หลานสาวพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ ดำเนินคดีข้อหา หนึ่งร้อยสิบสอง แอบแฝงเบื้องสูงให้ได้งานประมูล เครื่องเสวยและอาหารในครัวข้าราชบริพาร พระที่นั่งอัมพรสถาน และวังสุโขทัย ความคืบหน้าจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบสอง ธันวาคม พลตำรวจโทศิวรา รังสิพามนกุล ผบชน พลตำรวจตรีสมบัติมิลินทจินดา ผบกสสบชน พลตำรวจตรีวิสูตร ฉัตรชัยเดช ผบกนหก และพลตำรวจเอกวิทยวัฒน์ชินคำ ผู้กำกับการสน.ลาดพร้าว ร่วมแถลงข่าวกรณีพนักงานสอบสวนสน.ลาดพร้าว ดำเนินคดีนายชาการ หรือยูริภาคภูมิ อายุ สามสิบสี่ ปี และนายณัฐพล หรือก๊อฟสุวดี อัครพงษ์ปรีชา อายุ ยี่สิบเก้า ปี ข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาท ดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ตามความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กรณีแอบอ้างเบื้องสูง พันตำรวจเอกวิทยวัฒน์ชินคำ ผู้กำกับการสน.ลาดพร้าว กล่าวว่า ตามที่พลตำรวจโทศิวรา สั่งการให้สน.ลาดพร้าว ตรวจสอบการกระทำผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เหตุเกิดที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ นิด้า ถนนเสรีไทย แขวงคลองจันทน์ เขตบางกะปิ กทม พฤติการของคดีนี้คือ นายชาการ เป็นนักศึกษาภาคพิเศษ หลักสูตรการจัดการภาครัฐ และภาคเอกชน คณะรัฐประศาสนศาสตร์ ของสถาบันดังกล่าว เข้าเรียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะเรียนทั้งหมด หก ชั่วโมงจำนวน หก ครั้ง ครั้งที่ เจ็ด เป็นการสอบ ต้องมีเวลาเรียนทั้งหมดร้อยละแปดสิบ สามารถขาดเรียนได้เพียงครั้งเดียว แต่นาย ชาการขาดเรียนทั้งหมดสามครั้งจึงนำหนังสือทั้งหมดสามฉบับลงชื่อโดยนายณัฐพลมายื่นที่คณะรัฐประศาสนศาสตร์แจ้งว่านายชาการขาดเรียนเพราะมีภารกิจติดตามดูแลบุคคลสำคัญการยื่นหนังสือทำให้ได้สิทธิ์จากทางมหาวิทยาลัยให้เข้าสอบซึ่งตามจริงจะต้องตกในวิชานั้นๆผู้กำกับการสน.ลาดพร้าวกล่าวต่อว่าเมื่อตรวจสอบกับทางมหาวิทยาลัยแล้วจึงประสานไปที่กองบังคับการปราบปรามและพลตำรวจโทศิวราเมื่อต้นเดือนธันวาคมพนักงานสอบสวนจึงรวบรวมพยานหลักฐานและสอบปากคำพยานพบว่ามีการกระทำความผิดดังกล่าวจริงก่อนขออนุมัติหมายจับจากศาลทหารกรุงเทพพร้อมทั้งแจ้งข้อหากับผู้ต้องหาทั้งสองคนแล้วที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพจากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคนทราบว่านายณัฐพลเป็นคนลงนามเซ็นชื่อในหนังสือทั้งสามฉบับอ้างว่าไม่เกี่ยวข้องและให้การปฏิเสธส่วนนายชาการให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาว่าเป็นคนเซ็นชื่อทำหนังสือและยื่นหนังสือดังกล่าวด้วยตัวเองโดยไม่ได้พาดพิงคนอื่นแต่อย่างใดใช้เวลาสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดนานกว่าสองชั่วโมงถามว่าจะดำเนินคดีนายชาการคนเดียวหรือไม่พันตำรวจเอกวิทยวัฒน์กล่าวว่าเป็นเพียงคำให้การของผู้ต้องหาอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้นดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งสองคนแต่จะสืบสวนสอบสวนให้ถึงที่สุดส่วนทางมหาวิทยาลัยส่งตัวแทนมาสอบสวนเป็นพยานส่วนการแจ้งความสน.ลาดพร้าวเป็นผู้แจ้งข้อหาด้านพลตำรวจโทศิวรารังสิพรามนกุลผบชน.กล่าวว่าขอยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินคดีกับความผิดลักษณะดังกล่าวทันทีโดยเฉพาะความผิดข้อหาตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและทุกคดีอย่างเด็ดขาดส่วนคดีอื่นๆอย่างกรณีสน.สามเสนได้ตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วคาดว่าจะสามารถสรุปสำนวนคดีได้ภายในเร็ววันส่วนคดีอื่นๆหากมีจะทำไปเรื่อยๆส่วนการอายัดตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุในพื้นที่อื่นๆอย่างสภ.คลองหลวงได้อายัดตัวผู้ต้องหาไว้หมดแล้วหากพาดพิงหรือเชื่อมโยงถึงใครทุกคดีจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปส่วนกรณีนายณรงค์กรหรือโจเจียนเสริมศิลป์อายุ สี่สิบเอ็ด ปีน้องชายเสียโจนายสหชัยเจียนเสริมศิลป์ผู้ต้องหาหนีคดีปลอมแปลงเอกสารจังหวัดปัตตานีจ่ายสวยน้ำมันเถื่อนเดินทางมาร้องขอความเป็นธรรมว่ามีนายตำรวจระดับผู้กำกับการสังกัดตำรวจน้ำข่มขู่เสียโจ้พลตำรวจโทศิวรากล่าวว่ายังอยู่ระหว่างการตรวจสอบส่วนการตรวจสอบหลักฐานที่ได้รับมาเอกสารการโอนเงินที่เป็นใบสลิปการโอนเงินที่นายณรงค์กรมอบให้นั้นมีจริงแต่ขณะนี้ยังไม่ทราบว่าใบสลิปการโอนเงินดังกล่าวเป็นใบสลิปการโอนเงินค่าอะไรต้องตรวจ สอบรายละเอียดของผู้เกี่ยวข้องอีกครั้ง ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่าหนังสือที่นายชาการยื่นให้ทางคณะทั้งสามฉบับเป็นหนังสือตราคุดส่วนราชการบันทึกข้อความไม่ได้ระบุวันที่แน่ชัดแต่ระบุว่าช่วงเดือนกรกฎาคมเรื่องรับรองการปฏิบัติราชการเรียนถึงคณบดีคณะรัฐประศาสนศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เนื่องด้วยนายชาการได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ราชการเป็นเลขานุการประจำตัวมีภารกิจในการติดตามดูแลบุคคลสำคัญในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และวันอาทิตย์ที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงไม่สามารถเข้าเรียนวิชาระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการระบุชื่ออาจารย์ประจำวิชาและยังระบุข้อความให้นายณัฐพลยืนยันว่านายชาการติดปฏิบัติราชการจนไม่สามารถเข้าเรียนได้ดังกล่าว นายณัฐพลหรือก๊อฟและนายชาการร่วมกับพวกรวมเจ็ดคนแอบอ้างสถาบันก่อเหตุกรรโชกทรัพย์ทวงหนี้ผู้เสียหายจำนวน สามสิบเจ็ด ล้านบาทเหตุเกิดท้องที่สน.พระโขนงและร่วมกับพวกรวม สิบเอ็ด คนบังคับข่มขู่ให้ผู้เสียหายลดหนี้มูลค่าเสียหายจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทเหลือเพียง ยี่สิบ ล้านบาทเหตุเกิดท้องที่สน.วัดพระยาไกรถูกดำเนินคดีข้อหามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และข้อหาอื่น รวม สี่ ข้อหานอกจากนี้นายชาการยังร่วมกับพวกแอบอ้างเบื้องสูงเข้าแทรกแซงกิจกรรมธุรกิจโรงน้ำแข็งภายในตลาดไทยจังหวัดปทุมธานีจำหน่ายน้ำแข็งตัดราคาผู้เสียหายเซ้งจากผู้ประมูลกิจการได้มูลค่า ยี่สิบสี่ ล้านบาทเพื่อส่งน้ำแข็งในตลาดไทยผูกขาดเพียงรายเดียวก่อนถูกกลุ่มผู้ต้องหาฮุบกิจการไปผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดีไว้ที่สภ.คลองหลวงและล่าสุดเหตุเกิดท้องที่สน.ลาดพร้าวถูกดำเนินคดีตามความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรศิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจพบอีกหนึ่งคดีคือการไปแอบอ้างชื่อสถาบันนิด้ากรณีนายชาการภาคภูมิซึ่งเรียนอยู่และขาดเรียนจึงให้นายณัฐพลสุวดีทำหนังสือไปว่านายชาการมาปฏิบัติภารกิจกับตนแอบอ้างว่าเป็นพระอนุชาจึงออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองคนเพิ่มข้อหาทำให้เสื่อมเสียเป็นหมายจับจากศาลทหารเนื่องจากเป็นเหตุที่เกิดขึ้นหลังจากรัฐประหารคดีดังกล่าวแจ้งความไว้ที่สน.ลาดพร้าวช่วงต้นเดือนธันวาคมกรณีดังกล่าวเป็นการออกหมายจับและมีคดีอาญาติดตัวเพิ่มหลังจากนี้ในส่วนที่เป็นคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เมื่อสรุปสำนวนแล้วส่งมาให้คณะกรรมการพิจารณาคดีหมิ่นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการพิจารณาเพื่อสั่งฟ้องพลตำรวจโท ประวุฒิกล่าวต่อไปว่าส่วนคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่สน.พระโขนงและสน.วัดพระยาไกรพนักงานสอบสวนส่งสำนวนมาให้คณะกรรมการแล้วเมื่อวันที่แปดธันวาคมหลังจากนี้ไม่น่าเกินสิบวันจะส่งฟ้องได้ส่วนจะออกหมายเรียกหมายจับใครเพิ่มเติมหรือไม่อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาและรวบรวมหลักฐานการขยายผลมีขั้นตอนการดำเนินการหลายมิติอาจทำให้ไปเจอผู้ร่วมกระทำความผิดเพิ่มได้ทุกอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการไปตามพยานหลักฐานส่วนความคืบหน้าของพันตำรวจโททรงรักขุนศรีรองผู้กำกับการหกบกป.ขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการติดตามตัวถ้ายังไม่มาจริงอาจจะออกมาเรียกอีกหนึ่งครั้งถ้ายังไม่มาพบเจ้าหน้าที่จะต้องออกหมายจับขณะนี้ยังติดตามตัวอยู่ตลอดแต่ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรเนื่องจากเป็นตำรวจที่ทำงานลับๆจึงมีความชำนาญในการซ่อนตัวจะดำเนินการควบคู่กับทางวินัยส่วนกรณีการสอบสวนวินัยร้ายแรงของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์อดีตผบชก.พร้อมพวกที่เป็นข้าราชการจเรตำรวจน่าจะมีความเห็นแล้วขอเวลาตรวจสอบอีกครั้งด้านนายภูสิทธิ์หิรัญพฤกษ์เจ้าหน้าที่งานป่าไม้อาวุโสสำนักป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่ากรมป่าไม้นำกำลังพร้อมรถบรรทุกห้าคันระดมขนย้ายไม้แปรรูปของกลางคดีเครือข่ายพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์อดีตผบชก.ซุกซ่อนไว้ในโกดังหลังสวงอพาร์ตเมนต์เลขที่ สิบหกทับยี่สิบเอ็ด หมู่สองถนนแจ้งวัฒนะตำบลคลองเกลืออำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนายภูสิทธิ์เผยว่าจะขนย้ายไม้แปรรูปที่ตรวจยึดเป็นของกลางทั้งหมดในคดีพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ไปเก็บรักษาไว้ที่องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้อู่บกตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม้ของกลางทั้งหมดมีกว่า สี่พัน แผ่นคาดว่าต้องใช้เวลาขนย้ายประมาณ สี่ถึงห้า วันจากนั้นจะเข้าขนย้ายไม้แปรรูปของกลางในคดีเดียวกันที่บ้านอีกหลังของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์เลขที่ ห้าสิบทับเก้าร้อยหกสิบสอง ถึง สาม หมู่ เก้า หมู่บ้านเมืองทองธานีซอย เอ สอง ถนนแจ้งวัฒนะตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดและที่บ้านญาติพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีต่อไปส่วนอดีตเจ้าคุณพระสินีนาถซึ่งได้ดำรงตำแหน่งนี้เพียง หกสิบแปด วันก็ต้องถูกปลดฟ้าผ่าเพราะความผิดดังนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการประกาศเรื่องให้ข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารพ้นจากตำแหน่งถอดฐานันดรศักดิ์และยศทหารตลอดจนเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตราความว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราช องค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารพ้นจากตำแหน่งถอดฐานันดรศักดิ์และยศทหารตลอดจนเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตราเนื่องจากกระทำความผิดราชสวัสดิ์และไม่จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีประพฤติตนต่อต้านงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในการสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีหลังจากที่ได้ทรงประกอบพิธีราชาภิเษกสมรสเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยได้แสดงตนต่อต้านและกดดันทุกวิถีทางเพื่อจะไม่ให้มีการสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีขึ้นทรงดำรงตำแหน่งแต่จะให้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตนเองขึ้นดำรงตำแหน่งแทนตามที่ได้ตั้งความหวังไว้แต่การไม่เป็นไปตามที่มุ่งหวังหลังจากพระราชพิธีผ่านพ้นไปแล้วด้วยความทะเยอทะยานมักใหญ่ใฝ่สูงจึงได้พยายามหาหนทางในการดำเนินการด้วยวิธีการต่างๆเพื่อให้ได้มาซึ่งการสถาปนาตำแหน่งของตนเองนอกจากนี้เจ้าคุณพระสินีนาถยังได้ล่วงละเมิดพระราชอำนาจสั่งการในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยเหตุนี้เพื่อเป็นการลดปัญหาหรือการกระทำใดๆที่ไม่เหมาะสมอันมีผลกระทบต่อสถาบันและส่วนรวมของประเทศชาติพระบาทสมเด็จพระเจ้า อยู่หัวจึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาให้ขึ้นเป็นเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีด้วยทรงหวังพระราชหฤทัยว่าจะลดแรงกดดันและปัญหาอันอาจจะเกิดขึ้นที่จะส่งผลกระทบต่อสถาบันหลังจากนั้นได้ทรงเฝ้าติดตามความประพฤติและการปฏิบัติของเจ้าคุณพระสินีนาถมาอย่างต่อเนื่องจึงได้ทรงทราบว่าเจ้าคุณพระสินีนาถมิได้มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและประพฤติตนให้เหมาะสมกับตำแหน่งอีกทั้งยังไม่พอใจในตำแหน่งที่ได้รับพระราชทานยังกระทำการทุกประการที่จะเทียบเท่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไม่มีความเข้าใจในขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของราชสำนักแสดงความกระด้างกระเดื่องต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดจนใช้ประโยชน์จากตำแหน่งในการดำเนินการสั่งการแอบอ้างพระราชกระแส ไปกระทำการหรือสั่งการให้บุคคลต่างๆปฏิบัติตามคำสั่งของตนเองโดยตนเองไม่ต้องรับผิดชอบอ้างว่าได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินการแทนพระองค์ทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิดในฐานะตำแหน่งของตนถือได้ว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการเอื้อประโยชน์ส่วนตนโดยตรงให้เกิดความนิยมชมชอบอันนำไปสู่สิ่งที่ตนคาดหวังไว้มิใช่เพื่อส่วนรวมโดยแท้จริงเพราะมุ่งหวังที่จะให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสถาปนาตนเองให้สูงขึ้นเทียบเท่าสมเด็จพระนางเจ้าพระ รมราชินี การกระทำของเจ้าคุณพระสินีนาฏดังกล่าว ถือได้ว่าไม่ถวายพระเกียรติ ขาดความกตัญญู ไม่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และสร้างความแตกแยกในหมู่ข้าราชบริพาร ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในหมู่ประชาชน ถือเป็นการบ่อนทำลายประเทศชาติและสถาบัน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี พ้นจากตำแหน่งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร ถอดฐานันดรศักดิ์และยศทหาร ตลอดจนเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรา อาศัยอำนาจตามความในมาตรา เก้า และมาตรา สิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบมาตรา สี่ และมาตรา เก้า แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และมาตรา สิบ มาตรา สิบสาม และมาตรา สิบห้า แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และมาตรา สิบสอง ของพระราชบัญญัติยศทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี พ้นจากตำแหน่งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร ถอดฐานันดรศักดิ์และยศทหาร ตลอดจนเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรา ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประกาศณวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นปีที่สี่ในรัชกาลปัจจุบัน ความผิดของอดีตเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้น ถือได้ว่าเป็นความผิดร้ายแรง แต่สำหรับท่านผู้หญิงศรีรัตน์นั้น แม้ท่านจะไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ แต่ท่านเป็นพระมารดาของเจ้าฟ้าทีปังกร ซึ่งในวันหนึ่งข้างหน้า ท่านคงต้องได้กลับมาอย่างแน่นอน หรือแม้หากท่านไม่กลับมารับตำแหน่งใดๆ ท่านก็คงยิ้ม และภูมิใจอยู่เสมอ เพราะว่าลูกชายของท่านผู้หญิงศรีรัตน์นั้น เป็นพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ